สวัสดีครับพบกับรายการนุกคุง Channel นะฮะวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงผมส่งสายรหัสแป๊บนึงนะฮะโอเคมาต่อนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Pixelmon Thailand นะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ รู้สึกว่าผมจะหลุดแล้วนะ ดูนะก็ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Pixelmon Thailand นั้นนะฮะก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟโปเกมอนเวอร์ชัน 3.0.4 ที่ผมเคยลงไปนะฮะ ก็ เซิร์ฟนี้ก็คนเล่นเยอะนะฮะเป็นตอนนี้ประมาณ90กว่าคนนะ ก็เซิร์ฟนี้แอดมินก็คือชื่อแอดมินต้นนะ ก็แอดมินต้นคนที่ นะวันนี้เราจะมา เล่นกันนะฮะโอเคเดี๋ยวนี้มาเก็บเวลกันนะฮะก็โปเกมอนที่ผมมีตัวแรกนะเลยนะฮะก็คือไคริวนะฮะเวล65แล้วนะฮะ ก็ ตัวที่2ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ ก็คือ นี่ มังกร นะ ก็เวล58เวล3ม้าไฟนะฮะเวล39ไลจูเวล48แล้วก็จิงโจ้มาพลังดูด เวล อะไร เวล42แป๊บนึงนะผมขอ นะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะพูดกับเดียวนะฮะก็โอเค คนเนี้ยฮะเดี๋ยวผมขอพูดกับเขาแป๊บหนึ่งนะก็นะฮะเขาตอนนี้เขายังไม่เล่นอยู่นะตอนนี้เขาเล่นเกมอยู่ นะผมขอไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปเก็บเวล ฮาคุริวเอ้ยไม่ฮาคุริว ไคริวนะฮะก็ ไคริวนี่จะชนะธาตุ ไฟและก็ธาตุดินนะฮะ โอ้โหโปเกมอนแต่ละตัวนะก็ดีมากนะ ก็ใครสนใจเล่นเซิร์ฟนี้ก็ไป หาลิงก์โหลดเล่นกันได้ผมก็มีลิงก์โหลดอยู่นะ โอ้โหแหลกเลย โอ้โหแหลกแหลกจริงๆฮะเซิร์ฟนี้ ก็ใครอยากเพิ่ม แบบเราไม่อยากเพิ่มแบบเพิ่มเลยโปเกมอนแบบลองนั้นนานๆก็มาดูมาตรงนี้นะ ปึ๊บเพิ่มเลยโปเกมอนเรียบร้อย ใครจะฮิวแบบตัวเองนะก็มาเหยียบตรงนี้นะนี่ เครื่อง PC นะตรงนี้เอาเป็นเครื่องรักษาโปเกมอนนะ ก็ เซิร์ฟนี้ที่ขายบอลก็คือตรงนี้นะนี่ที่ขายบอล จะซื้อของพิมพ์ว่า shop หรือว่าคลิกป้ายนี้ปุ๊บได้ จะมีบอลนะฮะ จะมีบอลต่างๆนะฮะ มี ขายที่เพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้ มีแบบเครื่องประดับโปเกมอนมีหินนะ แล้วก็มีหินฟอสซิลมี อุปกรณ์แบบโปเกมอนนะ นี่มีหมดเลยอยู่นะ นี่ก็ตรงนี้เป็นขายบล็อกเอาไว้ตกแต่งบ้าน นี่ขายเป็นซีดีปะอะไรนะ ก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องแลกโปเกมอนกันนะ ผมก็แลกไปหลายตัวแล้ว ตรงนี้เป็นที่เก็บเวลไปโปเกมอน ง่ายๆ5เวล5ถึง20นะ ก็คือคลิกตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บไปเลยนะฮะ นี่ ค้างชิป ขออภัยนะ มันอาจจะค้างนิดนึง ก็เพราะมันกากากคอมกากนะ ก็ตรงนี้ก็ฆ่ามาฆ่า เนี่ยตัวนี้จะกลายร่างเป็นเกลาร้อนนะฮะ ก็มาเก็บมาจับได้นะฮะ ก็จะมีอีกหลายตัวนะ ตัวนี้เป็นที่สำหรับ เราจะอะไร เราจะซื้อบ้านนะเซิร์ฟนี้นะ ต้องซื้อบ้านนะ ก็ เดี๋ยวไปเก็บเวลกัน ผมจะไปเก็บเวลโปเกมอนทราย เก็บเวลไคริวนะฮะ ตัวนี้ไคริวก็ใช้ได้อยู่นะ ผมชอบมาก ไคริวเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากเลย อ่ะ วิธีไปก็คือกดเนี้ย X ไม่ใช่นะ ดูแผนที่นะ เดินตรงไปทางที่มีตรงนี้นะ ก็คืออันนี้เป็นที่เก็บเวล20ถึง40นะ โอ้โห แหลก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 เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวนะผมขอปรับก่อน กราฟิก โอเค ปรับกราฟิก อยากปิดเมฆว่ะ นะ อยากปิดเมฆจริงๆอ่ะ เฮ้ย เจอตัวอะไรเหรอ อ๋อ เจอผึ้ง ผึ้งก็ไม่สนนะ ผมมีไคริวแล้วผมชอบมาก ใช่ เขาคุยอะไรกันอยู่นะ เขาไม่รู้หรอว่าเราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย นะ ก็อาจจะไม่มีเสียงเพลงนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่กัน ในคลิปนะ โอ้โห ลิงบัก ลิงบัก แป๊บหนึ่ง ปรับกราฟิก ให้มันไกลเลย มันจะได้โหลดเยอะๆ คอมจะได้กากขึ้น ทุย นี่มีซูแบ็กด้วยนะฮะ มีซูแบ็กนะ ตัวนี้เป็นว่า NPC นะ ก็ถ้าผมให้ผมแนะนำนะ เซิร์ฟนี้ผมว่า ทำบอลเองก็น่าจะดีอยู่ ใช่ ก็ใครสนใจจะเล่น เอ้ย ใครสนใจจะแบบถามแอด หรือจะซื้อโปเกมอน อะไร โปเกมอนที่แบบเป็นเส้นแบบกาดอน เช่น อะไรอะ เช่นฮาคุไคริวนะ แล้วก็มีหลายตัว มีทั้งร่าง S แล้วก็ร่างธรรมดา ก็ไปดูที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะ จะมีอยู่นะ สามารถซื้อโปเกมอนได้นะ ถ้าไม่อยากจับ แต่มันมีมอนตัวหนึ่งก็คือที่สามารถจับได้ก็คือตัวนั้น ไคริวนะ นะ ผมชอบไง ผมก็เลยอยากได้ ผมไม่อยากเติม เข้าใจไหม เกมซ่าซ่าใครวะ ใครเกมซ่าซ่า อาจจะไม่แน่ใจก่อนนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใคร ขอบอลหน่อย ก็ผมไม่รู้นะว่าใครผมก็ไม่สนนะ เกมว่าอาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้ เพราะผมถามว่าใคร มันรู้ได้ไงว่าเรามีบอล มันต้องให้มันตอบ มันต้องให้มันตอบนะ ตอนที่มันตอบเสร็จนะ ผมวิ่งแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้โห มันมาแล้วนะ เดี๋ยวเขาคนนั้นที่ผมบอกว่า เขาชื่อเดียวนะ เดี๋ยวเขาจะเล่นเน้น โอ้ โหโปเกมอนโหดนะฮะ อยากได้บ้างอะตัวนั้นอะ ใครสนใจจะแลกโปเกมอน แต่ผมไม่ขอแลกหาใครริวนะ ผมชอบ ตอนนี้ก็ตามหาโปเกมอนอยู่นะ จะหาตัวเนี้ย นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เก่งกา เก่งกา จิงโจ้หมัดพลังดึงดูดนะฮะ ที่พี่นัทนะ ผมก็เอ่ยชื่อนะ พี่นัทนะฮะ ได้ลงคลิปไป ผมก็ขอไปที่ผมเลือกชื่อพี่นะฮะ ก็ โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะ ก็ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวก็อันนี้ EP 1 นะฮะ เป็น ทัวร์เซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้มาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม ก็ทับ spawn ดีครับ แนะนำจุด spawn ก็คือจุดตรงนี้นะ ก็จะมี warp zone ไป ตรงนี้เป็นที่แรกนะฮะ โอเค ที่แรกของนะฮะ ตรงนี้เป็น PVP นะ ไปตีกันนะ ไปตีเข้าไปปุ๊บ ออกไม่ได้นะ อยู่เข้าปุ๊บ ออกไม่ได้ฮะ นี่ เอาเปิดประตูให้เขา โอเค โอเค ตรงนี้เป็นน่าเป็นเขาเรียกคาสิโนนะฮะ ก็เขาทักมาละ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ มาแป๊บหนึ่งนะ มันมีคนจะมาอัดอยู่ แป๊บหนึ่ง ขออภัยจริงๆนะ ผมขอปิด ถ้าคุณเห็นหน้านี้ก็ขออภัย อ่ะ ก็มีอีกคนนึงนะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย บอกหน่อย ก็วันนี้เราจะมาถ่ายด้วยกันนะครับ ก็เพิ่งมาเมื่อกี้นะ โอเค เดี๋ยวไปหาจับโปเกมอนกันเลยไป ไปตามมา เอาตัวอะไรดีอะ สู้กันไหม สู้ไหม battle กันไหม มา โอเค เราไป battle กันนะ ที่ battle อยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็จะมี2ที่นะฮะ สำหรับ battle กันนะฮะ ก็ซึ่งจะมีกิจกรรมประจำทุกวันนะฮะ ก็คือ ประมาณ6โมงเย็นนะฮะ จะมีกิจกรรมนะเซิร์ฟนี้ นะฮะ แป๊บหนึ่ง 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 โอเค ต่อเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ เมื่อกี้แม่เรียกขออภัย ขออภัยจริงๆ มาแข่งกันเลย ชื่ออะไรนะ โชติ ใช่ปะ โอเค มาแข่งกันตรงนี้เลยนะ ก็คงว่าใช้โปเกมอน5ตัวนะฮะ ในการแข่งนะ โอเค มีคนมี skin spy ด้วย มาเจอตรงนี้ โอเคครับ ก็ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าตอนนี้กำลังออกวิดีโออยู่นะฮะ โอเค ไปเจอกันตรงนู้นเลย อันที่สองอะ ก็คนนี้ก็เป็นคนที่เล่นมาครับโปเกมอนกับผมเหมือนกันนะ ก็เป็นน้องอยู่ปออะไรเอ่ย โอเค ไม่ได้ออกคลิป มาสู้กัน ปึ๊บ โอเค สู้กันเลย กด โอ้โห แต่ละตัวนะ ไม่อาจจะแบบแปลกๆนะ ก็ไม่ ใครที่แบบ ตอนนี้ก็คุยทาง ทอล์กนะ ก็ขออภัยจริงๆ นะ โปเกมอนของโชดนะฮะ เวล50 โอ้โห สูงจังเลยนะ โอ้โห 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 ผมตายนะ โอ้ย นะ เขา โอ้โห ตีเจ็บจัง แป๊บนึง โอ้โห โอ้โห มีคนจะมาดูนะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังออกคลิปอยู่นะ พูดบ้างดิเฮ้ย โอเคนะ ยังไม่ ตอนนี้โปเกมอนละตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันนะฮะ จะดูนะว่า ไม่รู้สินะฮะ ก็คลิปนี้ประมาณสัก20วิพอนะ 20นาทีไม่ใช่20วิ พูดผิดประจำเลย โอ้โห นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายอีกใหม่เป็น EP ที่2นะ จะได้มี3คลิป โอ้โห เขาหลอดเหลืองแล้วนะตอนนี้ เขาหลอดเหลืองแล้วนะฮะ โอ้โห ร้อนยิงนะ ขอเปิดพัดลมหน่อย ใครทักมา โทษที ผมด้วยนะ แป๊บนึงนะฮะ ก็แป๊บนึง อีกแล้วนะฮะ ขออภัยอีกแป๊บหนึ่ง โอเค พูดเลยครับ เดียว ชื่ออะไรเอ่ย โอเคฮะ สมาชิกอีกคนนี้ชื่อว่าเดียวนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ป.5 กับคนเดียวกันนะฮะ อยู่ป.5 เหมือน ครับ ตอนนี้โชดหลอดแดง เอ้ย หลอดแดงแล้วนะ ตอนนี้โทษ พูดผิด พูดผิด นะฮะ ตอนนี้โชดหลอดแดงนะ โอ้โห ผมหลอดเหลืองนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวคุณจะเจอร่างสุดท้ายของผม จะสู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าอยากคุย ก็คุยทั้งท้องมากันได้ห้องนี้นะฮะ หลอดแดงนะ ตอนนี้โชว์หลอดแดงแล้วนะ โอ้โห เขาแบบโปเกมอนร่าง ตัวเดียวกันอาจจะแบบ ตอนนี้ผมเจอแล้ว36นะ ตอนนี้น่าจะเป็นตัวโหดนะฮะ อาจัมโบ้นะฮะ โอ้โห ตัวนี้เดียวเป็น skin วันพีซนะฮะ อาจัมโบ้อาจจะตายหรือไม่ อาจจะไปครึ่งหลอดหรือไม่ นะ นะโอเค โอ้โห โอ้โหยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้วนะตอนนี้ ยิงไปแล้วนะ ก็จะมีหน้าเราท้องบ้างนะก็ขออภัยนะ ตอนนี้โอ้โหผมหลอดเหลืองนะตอนนี้ โอ้โหหลอดเหลืองนะตอนนี้ ดาก็เล็กนะฮะดาก็เล็กแล้วนะ ผมหลอดเหลืองนะตอนนี้ก็โอ้โหมันตกเลยนะ หนังสือตกโทษทีนะ ถ่ายคลิปไม่ทำไงหนังสือตก โอ้โหใช้เมาส์หนังสือตกทุย นะ คลิป โอ้โหดาก็เล็กนะตอนนี้ก็หิวอยู่นะกินเลนะ พูดไม่ได้ลืมไปขออภัยขออภัยกินขนมอยู่นะกินขนม พูดว่านั้นไม่ได้ เดี๋ยวเขาด่า คลิป channel อาจจะโดนแฮ็กได้นะ โอ้โหตอนนี้ เล่นจิงโจ้มันโดดแล้วนะเบล40นะฮะ ผม ก็มีเมื่อกี้ ถูกตายแล้ว ปุ๊บดาก็เล็กนะฮะดาก็เล็กแล้วนะฮะ จะดูว่าใครจะชนะ โอ้โหโชดแล้วไป1/4นะ ผมอาจจะลดถึงหลอดแดงก็เป็นได้นะฮะ โอ้โห ผมหลอดแดงนะผมหลอดแดงตอนนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นสู้ กับ โอเคนะฮะสู้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยสักพักหนึ่งแล้วจะมา ถ่ายจบคลิปกันนะครับ นะ โหผมเลือดเหลือหนึ่งเลยผมเลือดเหลือ 2% แล้วตอนนี้ เหลือ 2% ส่วน185นะฮะก็ ผมจะตายหรือไม่ ติดตามชมตอนนี้ได้เลย <laughs> ตัวนี้ผมอาจจะตายก็เป็นได้ตัวต่อไป EP 2 EP 2จะเป็นพรุ่งนี้นะครับโอ้โหตัวอะไรเม่นอะโอเคผมจะใช้เป็นม้าไฟนะฮะเวล39นะฮะ เราจะสู้ด้วยท่าอะไรไม่รู้ เฟม บีม นะฮะตอนนี้คนในเซิร์ฟเขาอาจจะไม่รู้นะว่าตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะฮะ เย่โอ้โหผมหลอดเหลืองทีนึงหลอดเหลืองเลยโอ้โห โหดจัง โอ้โห โอ้โห อย่าไปสนนะตอนนี้เราสู้อยู่ นะฮะโอ้โหตอนนี้ปิกาจูเวล38นะผมอาจจะสู้ตายก็เป็นได้นะฮะ <laughs> นะฮะก็ แลกเอาอะไรนั่นนะตอนนั้นนะโอเคโอ้โหหลอดแดงหลอดแดงโอ้ <laughs> นะฮะ ก็ตอนนี้แฟนเพจยังไม่มีนะฮะก็ใครจะทำแฟนเพจก็ไปทำนะ โอ้โหตอนนี้โอ้โหตอนนี้ฮะโชดใช้คาบิกอนแล้วนะฮะโอ้โหคาบิกอนมันจะมีท่าหนึ่งนะที่สามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ก็คือท่า sleep นะฮะ อาจจะมีนะแต่ไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่านะ ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า บอดี้สแลมเรามีนะ โอ้โห โอ้โหตายนะ นี่ผมมานะตัวใหม่นะชื่อว่า โปเกมอนของนุกหนึ่งนุกสองนะเป็น ไลจูเวล48นะฮะที่จับได้ตอนนั้นก็ว่าจะแลกอ่ะผมไปแลกพิกาจูแทนขี้เกียจแลกตัวนี้จับไปเกตบอล2ลูกนะฮะก็จับได้เลย นะฮะตอนคาบิกอนน่าจะเป็นธาตุพลังจิตหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ โอ้โห ผมยอมแพ้ได้นะ ครับ ครับ สนุกกันไหม <laughs> เพราะเพื่อนเพื่อนในเฟซอาจจะไม่ค่อยสนเท่าไหร่ โอ้โหจับไม่ได้โห Thunderbolt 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 ไม่ตีไม่เข้าเลยนะ ผมตีไม่เข้านะฮะแม่งเขาตีมาเกือบครึ่งหลอดแล้วตอนนี้โอ้โหคาบิกอนตีเข้าแล้วนะคาบิกอนตีเข้าฮะโอ้โหอุ้ยเอ้ยเก็บเวลถึงเวล49แล้วเดียว โอ้โห Thunderbolt นะฮะ กรรมการก็คือสกินวันพีชนะฮะคนนี้นะฮะคนนี้นะฮะ โอ้โหตัวนั้นเวลเท่าไหร่60เวล60เหรอเฮ้ยทำไมมีเวล60อ่ะทำยังไงนะ ก็ตอนก็ ฝ่ายชนะก็คือผมนะผมมีอยู่5ตัวผมขอเพิ่มเลือดก่อนนะครับวิธีเพิ่มเลือดเร็วนะ ใครจะวิธีแบบมีเพิ่มเลือดเร็วๆก็คือมาตรงที่ตรงหอคอยเนี่ยแล้วก็มาเหยียบตรงนี้นะจะได้เพิ่มเลือดโปเกมอนเร็วๆเห็นนะครับเร็วมากเลยนะ ก็คือลิงก์นะว่าจะล่างคลิปนะไปโหลดได้นะ โอ้โหตัวนี้ โอเคนะพูดถูกนะฮะโอเคคนต่อไปก็คือคนนี้สกินวันพีชของเรานั่นเองนะฮะเดียวนะฮะ โอเคผมจะสู้6ตัวนะ ที่6จะเอาอะไรดีวะ อ๋อไม่มีนี่หว่าปิกาจูแล้วกัน ปิกาจูเวล49นะฮะโอเค เดี๋ยวโอเคนะปิกาจูเวล49ผมมือครบแล้วนะ เมื่อกี้นะผมตัวเทพผมตัวเทพผมไม่ได้ออกเลยนะตอนนี้ ชนะโดยไม่ใช่ตัวเทพนะก็มีขอ โอเคนะตอนนี้กรรมการก็คือโชตินะโอเค นะ สู้กัน โอเคกด โอ้โหเดียวสู้4ตัวนะฮะตอนนี้ผมขอใช้ท่าอะไรดีลีฟแล้วกัน เทลวีฟนะผมก็พูดไม่ค่อยถูกหรอกอังกฤษ <laughs> นะ โอ้โห โอ้โหเลือดละ 3% โอ้โห โอ้โห โหดชิบหาย ทำได้ไงวะ โหดมากนะฮะตอนนี้ โอ้โหตายแล้วนะตอนนี้ผมตายแล้วนะ ผมขอใช้เป็น ลิซาดอนนะฮะตอนนี้ตายไปหนึ่งตัวแล้วตอนนี้ลิซาดอนเวล60ปะทะเวลลิซาดอนเวล58นะฮะ ดากอนเล็ก นะ มันมากผมตายไปหนึ่งตัวแล้ว <laughs> นะ นะ โอเค เดี๋ยวอ่านดูเวลาคลิปหน่อย20นาทีแล้วเดี๋ยวจบหน้านี้เราจะมาถ่ายคลิปปิดกันนะครับ โอ้ม้าไฟของใครเอ่ย skin สวยจังเหมือน skin ของ Call of Duty เลย เพราะผมตีเขาไม่เข้านะฮะโอ้โห เขาโอ้โหคาบิกอนเกิดนะตรงนี้นะ ใครจะไปจับก็มาจับนะฮะ คาบิกอนจะเป็นโปเกมอนที่เกิดประมาณกลางคืนนะฮะโอเค เลือดเหลือ 100% โอ้โหเลือดหลอดแดงหลอดแดงเอ้ยหลอดเหลืองแล้วโอ้โหหลอดเหลือง อาจจะเป็นเขาก็เป็นได้นะฮะเพราะตอนนี้โปเกมอนเทพของผมยังไม่ออกมานะฮะ ตืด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  นะตอนนี้โชดก็โอ้โหตายแล้วนะฮะ หุยผมขอเป็นไลจูเวล48ต่อนะตอนนี้ผมยังสู้ ตอนนี้ผมยังสู้เขาไม่ได้เลยนะฮะโอ้โห ทำยังไงดีฮะ ของ Thunderbolt นะฮะปุ๊บ ตีทีนึงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้เป็นยังไง ตอนนี้นี่โชดนะฮะโชดด้านบนนี้ฮะสู้กับ ทีโจมผมดูนะฮะสู้กับคาบีกอนนะฮะตัวอ้วนนะเขียวๆ แต่ว่าชะ โอเคโอ้โหเว้ย แล้วไง นะฮะ จิงโจ้พลังดูดตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะเวล49เนาะ Thunderbolt นะฮะ ตีเข้าเปล่าวะตีไม่เข้าแน่ๆเลยฮะ เกรงกราเกงกราตัวอะไรวะ นั่นไงตัวนั้นนั่นไงตัวนี้นะ ตืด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 โอ้โหผมตาย โอ้โห ตัวเทพยังไม่ออกมาตัวเทพผมยังไม่ออกมานะยังไม่ออกมานะก็เดาๆกันน่าจะเห็นกันแล้วนะว่าตัวเทพของผมคือตัวอะไรนะ เดี๋ยวรู้ไหมว่าตัวเทพของเราคือตัวอะไร เขาเป็นน้องนะผมอยู่ม.1นะเขาเป็นน้องนะ อาจจะไม่อยู่จังหวัดเดียวกันแต่รู้จักกันนะ เพราะเล่น Minecraft ด้วยกันนะ แล้วก็เฟรม ตีไม่เข้าเลยนะเดียวเดียวตีไม่เข้าเลยอะ ตัวโหดจังอะเดียว โอ้โห เดียวโหดจังเลย ไม่พูดเหนื่อยพูดเหนื่อยพูดเหนื่อย <laughs> ผู้คนพูดเหนื่อยนี่ โอ้โหตาย ตอนนี้ผมเหลือ2ตัว เหลือ2ตัว นะฮะตอนนี้ ร้อนจริงๆนะขอเปิดพัดลมหน่อยนะอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะผมร้อนจริงๆตอนนี้ โอ้เสียงพัดลมปิดดีกว่าปิดเสียงพัดลมดีกว่า เดี๋ยวคนผู้ชมจะได้ยินนะ นะ ตอนนี้พีทมาแล้วตอนนี้พีทมานะตอนนี้พีทนี่คือพีทนะตอนนี้เขายังไม่ถ่ายคลิปนะ ก็เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของ เดียวแล้วก็โชดด้วยนะครับ นะ โอเคถ้าใครอยากถ่ายอีกก็ไปชวนเพื่อนมาเยอะๆก็ได้แต่ไม่เยอะเกินนะ โอเคโอ้โหผมตายตัวเทพผมออกมาแล้วนะปุ๊บ ป๋าคือร่าง2นะก็คือดราก้อนแองนี่ตัวนี้คือร่าง3นะใช้ท่า มันท่าแล้วธาตุดินแล้วก็ใช้ท่านี้ปุ๊บธาตุน้ำนะใช้ท่าของธาตุน้ำ นี่ไฟก้อน นี่คาร์บิก้อนอาจจะจับยากนิดนึงนะก็ มันจะต้องรอนิดนึงโอ้โห ตอนนี้เดียวใช้คาร์บิก้อนเวล46นะเดียวโอ้โหไม่จับให้เลยคาร์บิก้อนโอ้โห อยากได้บ้างไม่รู้เรื่องเหรอ คาร์บิก้อน ปึ๊บโอ้โห ตอนนี้นี่ คนละตัวเบ้ยไม่ใช่นั้นบอดี้สแลม ตอนนี้เหลือครึ่งหลอดนะฮะตอนนี้เหลือครึ่งหลอดผมอาจจะแบบโกงนิดนึงนะ ผมอาจจะโกงนิดนึงนะเพราะผมมี6ตัว เอ้ยผมอาจจะชนะนิดนึงเอ้ยผมอาจจะแพ้นะเอ้ยผมอาจจะโกงนะก็คือผมใช้เวล6ตัวนะผมใช้6ตัว อาจจะโกงนิดนึงเนี่ย ก็ตอนนี้ปาไปครึ่งหลอดนะ เดียวอาจจะ หรือว่าเดียวจะแพ้หรือเราจะชนะหรือจะเราอะไรกันแน่นะ นะหิวก็คนหิวนะกินขนมเลยนะผมหิวอ่ะ ถ้าสลีปไง ถ้าสลีปครับ มีไหมถ้าสลีปอะท่าที่มันสลีป ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ ก็เดี๋ยวสู้เสร็จแล้วก็มาถ่ายปิดคลิปกันนะครับ แป๊บนึง ก็ชวนเพื่อนไปดูกัน เป็น EP หน้านะโอเคไหมเป็น EP หน้า โอเค EP หน้าจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะ โอเคคุณพรุ่งนี้โชดจะอยู่นะพรุ่งนี้โชดอยู่กับผม ตอนนี้คาบิกอนของเดียวเลือดแดงฮะตอนนี้ เดียวตอนนี้มีของเทพมากตอนนี้ผมลดเลือดเหลืองนะตอนนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วตอนนี้แป๊บนึงแม่เรียกแล้ว ตอนนี้พาไป26วินาทีแล้วนะครับเอ้ย26นาทีโอ้โหเดียวเลยตัวนึงนี่หว่าไม่บอกเลย พูดเหนื่อยอีกแล้ว <laughs> คนเหนื่อยหรือเปล่าวะ พูด อ้าวแม่ด่าแล้วแป๊บนึงนะ แป๊บ ตีละตัวนี้อ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง แม่ตอนนี้ก็เมื่อกี้แม่เรียกอีกรอบหนึ่งนะ Thunder Wave นะตอนนี้ผมใช้ท่า Thunder Wave ของท่าสายฟ้า ก็วันนี้อาจจะเป็นวันเข้าแข่งนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนเหลือน้อย ธาตุน้ำชนะธาตุไฟเหรอวะ ลองดูแล้วกัน ก็คนเยอะนะถ้าให้เล่นจริงๆมาเล่นตอนเช้าคนจะน้อยแต่ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งคนเยอะนะฮะ เพราะเขาเป็น <laughs> ตลก อ้าว ตาย โอเคฮะโอเคถ่ายเสร็จแล้วนะเราจะไปถ่ายปิดคลิปกันนะ ปิดคลิปเดี๋ยวจะเอาโปเกมอนตัวที่เราชอบมาจะมาไว้หน้านะโชดเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนดี ไปถ่าย โอเคไปที่สปากันนะเอ้ยสปามันไปนั้นไม่ได้อะ ไปที่ตรงนั้นดีกว่าไปที่ตรงไหนวะ ไปที่ เจอป่าครั้งแรกอะโอเคไหม แป๊บนึงผมอาจจะค้างนะตอนนี้ <laughs> หน้าขาว แล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ แป๊บนึงครับผมค้างครับผมค้างครับผมค้างอะตอนนี้คลิป ตืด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 โอเคเอาค้างอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะ <laughs> ปาร์ตี้ก็ทำกับไฟเออร์ทุย ไม่ใช่ไม่ใช่ spawn โปเกมอนที่เราชอบหนึ่งตัว ไปเจอที่นู่นเลยนะฮะ เดี๋ยวไป spawn ปิดคลิปกันนะครับ พูดได้นะ พูดได้นะ ก็แนะนำนะฮะเรามาถ่ายปิดแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งกด F5 ปึ๊บ กด F5 สองครั้งนะ เฮ้ย หันมา นี่ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอ้ยผิดผิดผิดถอยหลัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าลืมกด F5 แป๊บหนึ่งโอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเค ด้านนี้ ก็สำหรับนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาอีกนิดนึง โอเค ได้อย่างนี้สำหรับนี้ โอเค นี่ ขยับฝั่งมาฝั่งเราเนี่ย โอเคนะ ก็สวัสดีสำหรับคลิปนะครับ โปเกมอนก็ขอตัวลาไปก่อน ติดตามคลิปหน้า EP 2 สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ